สวัสดีค่ะดิฉันสุขวรรณ ฤกษ์สมบูรณ์ดีนะคะ ก็จะมาพูดคุยกับพวกเราค่ะในเรื่องของประกาศอธิบดีกรมสรรพากรนะคะ นั่นก็คือประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่ สองห้าหกนะคะ ประกาศฉบับนี้นะคะ ประกาศไว้ณวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ จะเป็นประเด็นในเรื่องของการแจ้งนะคะ แจ้งเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนในเรื่องของการแจ้งย้ายนะคะ การแจ้งย้ายสถานประกอบการนะคะอ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะคะ มีผลในการไปแก้ไขกฎหมายฉบับไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ซีนารีโอนะคะที่จะเกิดขึ้นอ่าที่เกี่ยวข้องกับตัวประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับนี้เนี่ยก็คือกรณีที่ผู้ประกอบการนะคะผู้ประกอบการจดทะเบียนเนี่ยต้องการที่จะย้ายสถานประกอบการนะคะไม่ว่าจะเป็นการย้ายในท้องที่นะคะหรือเป็นการย้ายต่างท้องที่นะคะยกตัวอย่างเช่นในกรณีอ่ะมีผู้ประกอบการจดทะเบียนรายหนึ่งนะคะอ่ะเดิมในสถานประกอบการของเขาเนี่ยปัจจุบันนี้ตั้งอยู่ที่ปากซอยอารีนะคะอ่ะแต่ทีนี้เขาค่ะเขาก็อยากจะย้ายสถานประกอบการค่ะนะคะอ่ะสมมติไปตั้งอยู่ที่ปากซอยสายลมนะคะอ่ะฝั่งตรงข้ามนะคะอ่ะกรณีนี้เนี่ยเป็นการแจ้งย้ายในท้องที่นะคะอ่ะถ้าเกิดเป็นกรณีการแจ้งในท้องที่เนี่ยตามประมวลรัษฎากรของเรานะคะมาตรา แปดสิบห้าทับแปด จะบอกว่าต้องมีการแจ้งย้ายนะอ่าต้องมีการแจ้งย้ายนะคะส่วนในกรณีที่ถ้าเกิดผู้ประกอบการจะย้ายเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะย้ายไปอยู่ต่างท้องที่อ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะตอนแรกอยู่ที่ปากซอยอารีนะคะแต่เสร็จปุ๊บบอกว่าเฮ้ยอยากจะย้ายสถานประกอบการค่ะไปอยู่ที่เซียร์รังสิตค่ะอ่าปทุมธานีเลยนะคะอันนี้อยู่กันคนละท้องที่นะคะกรณีแบบนี้เนี่ยตามประมวลรัษฎากรนะคะมาตรา แปดสิบห้าทับแปด เขาก็จะบอกว่ากรณีที่เป็นการย้ายสถานประกอบการต่างท้องที่เนี่ยนอกจากคุณจะต้องแจ้งย้ายแล้วนะคะจะต้องมีการแจ้งเปิดด้วยนะคะตอนที่ย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะคะต้องมีการแจ้งเปิดด้วยนะอ่ะอันนี้เป็นเคสที่จะเกิดขึ้นนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะในเรื่องของการแจ้งย้ายในเรื่องของการแจ้งเปิดนะคะตามประกาศฉบับนี้แต่เดิมมีกฎหมายอยู่แล้วบอกว่าอะไรและสิ่งที่มาแก้ไขเพิ่มเติมตามประกาศอธิบดีฉบับที่สองห้าหกเนี่ยเขาเปลี่ยนอะไรไปนะคะ กฎหมายแม่บทนะคะสำหรับตัวประกาศอธิบดีที่จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะคะในเรื่องของการแจ้งย้ายสถานประกอบการนะคะจะอยู่ในมาตรา แปดสิบห้าทับแปด นะคะซึ่งมาตรา แปดสิบห้าทับแปด เนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตนะคะมันจะแบ่งออกเป็นสามวรรคด้วยกันนะวรรคแรกเนี่ยคือจะเป็นเรื่องของการแจ้งย้ายถ้าเกิดคุณจะย้ายนะ อ่ะให้มาดำเนินการดังนี้นะคะอ่ะทำเดินการอย่างไรนะคะ คือให้ผู้ประกอบการจดทะเบียนค่ะ ต้องมีการแจ้งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะ ณ สถานที่ที่ได้จดทะเบียนไว้อ่ะ keyword คือต้องแจ้งที่ไหนคะ ณ สถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นะ ดังนั้นแสดงว่าถ้าเกิดกรณีเคสอ่ะ scenario ในสไลด์หน้าก่อน ผู้ประกอบการมีสถานประกอบการถาวรตั้งอยู่ที่อ่ะซอยอารีใช่ไหมคะอ่ะเวลาที่เขาไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเขาก็ไปจดที่อ่ะสทสี่นะคะสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานครสี่นะคะพอไปจดปุ๊บอ่ะโอเคก็เริ่มประกอบกิจการอะไรไปนะคะทีนี้พอจะย้ายปุ๊บก็บอกว่าเนี่ยต้องแจ้งย้ายด้วยนะไปแจ้งที่ไหนแจ้งณสถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นั่นก็คือต้องไปแจ้งย้ายที่สรรพากรพื้นที่กทมสี่นั่นเองนะคะอ่ะพอไปแจ้งปุ๊บเอ๊ะเราแจ้งเมื่อไหร่ล่ะไทม์ไลน์คือเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าอ่ะให้ไปแจ้งนะก่อนวันย้ายสถานประกอบการนะคะไม่น้อยกว่าสิบห้าวันนะเพราะฉะนั้นก่อนวันที่จะย้ายออกเนี่ยต้องไปแจ้งนะก่อนหน้านะคะไม่น้อยกว่าสิบห้าวันอ่ะอันนี้คือไปแจ้งว่าฉันจะไปแล้วนะนะคะอ่ะอันนี้คือวรรคหนึ่งนะคะต่อมาในวรรคสองวรรคสองเนี่ยบอกว่าผู้ประกอบการถ้าเกิดคุณมีการย้ายสถานประกอบการเนี่ยต้องมีการแจ้งเปิดนะ แจ้งเปิดที่ไหนนะคะแจ้งเปิดณนะคะที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่สถานประกอบการแห่งใหม่ตั้งอยู่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเอ๊ะสถานประกอบการแห่งใหม่ฉันไปตั้งอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ในเขตท้องที่ไหนอ่ะถ้าเกิดอยู่ในเขตท้องที่เมื่อกี้นี้เคสที่ย้ายออกไปต่างท้องที่ไปที่เซียรังสิตอ่ะต้องไปที่ไหนคะก็ต้องไปปทุมธานีอย่างเงี้ยค่ะนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นการแจ้งเปิดนั่นเองเปิดเมื่อไหร่คะอ่าต้องแจ้งเปิดไม่น้อยนะคะก่อนวันเปิดไม่น้อยกว่าสิบห้าวันนะคะตอนที่ไปแจ้งเปิดเนี่ยก็เพื่อที่จะไปขอรับใบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะสำหรับสถานประกอบการแห่งใหม่นั้นนะคะแล้วก็คืนใบเดิมนะคะอ่ะก็คือเหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่สรรพากรพื้นที่แห่งใหม่นะอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็แบบเอ๊ะแล้วรายละเอียดมีไหมนะคะประกาศอธิบดีออกมาจากกฎหมายตัวไหนล่ะนะคะอ่ะประกาศอธิบดีที่มาขยายความตัวมาตรา แปดสิบห้าทับแปดเนี่ยค่ะก็จะไปอาศัยอำนาจนะคะในการออกประกาศเนี่ยตามมาตรา แปดสิบห้าทับหก วรรคสองอ่ะซึ่งมาตรา แปดสิบห้าทับแปด วรรคสามเนี่ยเขาก็ให้อำนาจไว้ว่าเขาบอกว่าอ่ะให้นำมาตรา แปดสิบห้าทับหก วรรคสองนะมาใช้บังคับนะคะอ่ะเราก็ไปดูมาตรา แปดสิบห้าทับหก วรรคสองในมาตรา แปดสิบห้าทับหก วรรคสองเนี่ยก็จะมีการกำหนดไว้ว่าการแจ้งการเปลี่ยนแปลงนะคะรายการเนี่ยให้เป็นไปตามแบบหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนดนะคะซึ่งประกาศอธิบดีตัวนี้ก็คือตัวประกาศอธิบดีกรมสรรพากรนะคะเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่หนึ่งสามหนึ่งนั่นเอง ค่ะอ่ะ เนื้อหาในตัวประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่หนึ่งสามหนึ่งนะคะอ่ะอันนี้จะอยู่ในตัวข้อหนึ่งวงเล็บสี่นะคะที่จะเป็นเรื่องของการย้ายสถานประกอบการนะคะในตัวข้อหนึ่งวงเล็บสี่ของประกาศฉบับที่หนึ่งสามหนึ่งตรงนี้นะคะจะประกอบไปด้วยนะคะสี่วรรคด้วยกันอ่ะวรรคหนึ่งค่ะจะเป็นในเรื่องของการย้ายนะคะการย้ายนะอ่ะวรรคสองจะเป็นเรื่องของการย้ายต่างท้องที่นะคะวรรคสามจะเป็นเรื่องว่าอ่ะกรณีการย้าย บอกว่าเนี่ยฉันมีการย้ายไปนะได้ย้ายนะแต่ว่านะคะปรากฏว่าไม่ได้มีการประกอบกิจการขายสินค้าหรือให้บริการณสถานประกอบการที่ย้ายไปหรือว่าพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจแล้วนะคะปรากฏว่าอ้าวไม่มีสถานประกอบการที่บอกว่าเธอเธอย้ายนี่นะคะอ่ะอันนี้วรรคสามนะคะในตัวของวรรคสี่จะเป็นเรื่องของการย้ายสถานประกอบการเนี่ยหมายถึงการย้ายตามความเป็นจริงนะอ่าย้ายหรือเปลี่ยนแปลงที่ตั้งนะคะตามความเป็นจริงไม่ใช่วันที่คุณไปแจ้งนะคะกับ ดี บี ดี ว่าเฮ้ยมีการแจ้งเปลี่ยนที่อยู่อย่างนี้ไม่ใช่นะคะอ่ะมาดูกันในวรรคหนึ่งกับวรรคสองนะคะวรรคหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการย้ายนะคะย้ายออกนะคุณจะย้ายนะคะจะย้ายสถานประกอบการไม่ว่าจะย้ายในท้องที่หรือไปอยู่ต่างท้องที่นะคะอ่ะอย่างกรณีที่ในเคสใช่ไหมคะ scenario ที่เราดูกันอ่ะย้ายจากปากซอยอารีนะคะซึ่งก็ได้จดทะเบียนไว้ที่สทกทมสี่นะคะอ่ะเสร็จปุ๊บพอจะย้ายบอกว่าขอย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามหน่อยนะคะอ่ะไปปากซอยสายลมซึ่งก็ยังอยู่ในท้องที่นะคะของอ่ะที่เขาได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นั่นคือสทกทมสี่นะคะอ่ะอันนี้ย้ายในท้องที่นะคะถ้าเกิดย้ายไปอยู่ต่างท้องที่ก็คือเคสที่สองนั่นคือจากปากซอยอารีอ่าเดิมคุณจดทะเบียนอยู่ที่สทกทมสี่นะอ่ะเสร็จปุ๊บบอกว่าเฮ้ยอยากจะขอย้ายนะคะอยากจะขอย้ายย้ายไปอยู่ไหนย้ายไปอยู่เซียรังสิตอ่าเซียรังสิตอยู่ในเขตท้องที่ของใครอยู่ในเขตท้องที่ของสรรพากรพื้นที่ปทุมหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นการย้ายต่างท้องที่ในข้อหนึ่งวงเล็บสี่นะคะของประกาศอธิบดีฉบับที่หนึ่งสามหนึ่งเนี่ยก็บอกว่ากรณีนะคะไม่ว่าจะย้ายในท้องที่หรือว่าต่างท้องที่นะให้ผู้ประกอบการจดทะเบียนคุณต้องมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงนะก็คือการแจ้งย้ายนะที่ไหนณสถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นะคะเพราะฉะนั้นในสองกรณีนี้ไม่ว่าจะย้ายในท้องที่หรือต่างท้องที่เขาก็ต้องไปที่สรรพากรอ่ะที่สทสี่ก่อนนะคะเพื่อที่ไลน์บอกว่าเฮ้ยฉันจะย้ายออกนะจ๊ะนะคะอ่าฉันจะย้ายออกอันนี้คือณสถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ นะคะอ่ะเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดเป็นกรณีย้ายต่างท้องที่อ่ะก็คือเป็นเคสที่สอง คือถ้าเกิดเป็นในท้องที่ปุ๊บไม่จบแล้วนะคะอ่าแจ้งย้ายปุ๊บจบ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีย้ายต่างท้องที่ เราต้องมาอ่านต่อในข้อหนึ่งวงเล็บสี่วรรคสองนะคะ ข้อหนึ่งวงเล็บสี่วรรคสองของประกาศหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยบอกว่า ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ย้ายไปต่างท้องที่เนี่ยอ่ะจากเดิมคุณอยู่ในท้องที่ของสทสี่นะคะ คุณจะย้ายไปปทุมหนึ่งนะคะ แบบนี้เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดย้ายไปต่างท้องที่นะ คุณคุณจะต้องแจ้งการเปิดด้วยนะคะ นั่นคือต้องแจ้งสองครั้งนะคะ สิบห้าวันก่อนวันย้าย คุณจะต้องไปที่สรรพากรเดิมที่คุณอะมีการจดทะเบียนภาษีเพิ่มไว้ก่อน เสร็จปุ๊บพอคุณเปิดนะอ่ะสิบห้าวันค่ะก่อนวันเปิด คุณจะต้องไปที่สรรพากรอีกที่หนึ่งนะ ก็คือที่ใหม่ที่คุณจะไปเปิดเนี่ยนะคะ เพื่อที่ทำอะไร เพื่อที่จะไปแจ้งเปิดค่ะนะคะเออแล้วก็มีการขอรับใบทะเบียนใหม่ และก็คืนใบทะเบียนเดิมนะคะ อันนี้คือณสรรพากร สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาในเขตท้องที่ที่สถานประกอบการแห่งใหม่นั้นตั้งอยู่อ่ะอันนี้คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดนะคะ เนื่องจากว่าตัวประกาศอธิบดีนะคะ ฉบับที่สองห้าหกเนี่ย แหล่งที่มาต้นตอของมันนะคะ คือกลุ่มของกลุ่ม ดี แวต นะคะอ่ะโครงการ ดี แวต ของกรมสรรพากรเนี่ย ก็มีการนะคะ คณะทำงานเขาก็ไปคิดกันมาว่า เอ๊ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการแจ้งย้ายสถานประกอบการเนี่ย คือผู้ประกอบการค่ะนะคะ ถ้าเกิดเขาเป็นการย้ายแบบอันนี้คือจากตัวอย่างเนี่ยคือจากกรุงเทพไปรังสิตมันก็ดูไม่ค่อยไกลมากขับรถสักชั่วโมงครึ่งก็ถึงนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเนี่ยจะย้ายจากกรุงเทพไปอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยนะคะ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ มันแบบไม่อำนวยความสะดวกให้เขาเลย เพราะเขาต้องมายื่นทั้งที่กรุงเทพแล้วเขาก็ต้องไปยื่นอีกทีที่เชียงใหม่นะคะอ่ะดังนั้นเนี่ยในตัวคณะทำงานเนี่ยค่ะของคณะทำงาน ดี แวต นะคะ ก็เลยเสนอมาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาอย่างนี้ดีไหมนะคะ กรณีถ้าเกิดเป็นการย้ายต่างท้องที่เนี่ยให้แจ้งครั้งเดียวเลยนะคะ แจ้งครั้งเดียวเลยคือให้ไปแจ้งที่สรรพากรแห่งใหม่อะที่คุณไปตั้งอยู่นะคะ แห่งเดิมไม่ต้องไปแล้ว ให้ไปแห่งใหม่เลยนะคะอ่ะอันนี้คือโจทย์ที่คณะทำงานนะคะ ให้ให้กรมมาอ่ะกรมก็เลยมีการนะคะ ออกหลักการมาโดยมจ.นะคะ ให้มีการแก้ไขอ่าแก้ไขเพิ่มเติมในตัวเนี้ย บอกว่าโจทย์ของเราคือต้องการให้สรรพากรในท้องที่ใหม่เนี่ยเป็นคนแจ้งนะคะ รับแจ้งทั้งย้ายออกแล้วก็ย้ายเข้า แจ้งครั้งเดียวพอนะคะ แจ้งครั้งเดียวพอไม่ต้องไปทำสองครั้งนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระนะคะ อำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียภาษีอ่ะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ข้อหนึ่งวงเล็บสี่ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่หนึ่งสามหนึ่งอ่ะที่ออกมานั่นเอง เพื่อให้ถ้อยความนะคะในตัวประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับที่ หนึ่งสามหนึ่ง ข้อหนึ่งวงเล็บสี่เนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์นะคะวัตถุประสงค์คือถ้าเกิดเป็นกรณีย้ายในท้องที่อ่ะก็คุณก็แจ้งย้ายอันนี้ตามกฎหมายปกติอยู่แล้วนะคะอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นการย้ายต่างท้องที่นะคะอ่ะย้ายต่างท้องที่วัตถุประสงค์คือต้องการให้แจ้งย้ายนะคะและเปิดพร้อมกันครั้งเดียวไปเลยนะคะที่ไหนที่แห่งใหม่นะคะที่สถานประกอบการแห่งนั้นไปตั้งอยู่อ่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะตัวประกาศอธิบดีเนี่ยด้านซ้ายมืออันนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบให้พวกเราดูนะคะว่าเวอร์ชันเดิมนะคะที่เป็นตัวประกาศหนึ่งสามหนึ่งเดิมกับตัวประกาศหนึ่งสามหนึ่งเวอร์ชันใหม่นะคะที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยประกาศอธิบดีฉบับที่สองห้าหกเนี่ยถ้อยคำเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ ตัววรรควรรคยังคงเท่าเดิมคือมีสี่วรรคแต่เนื้อหาจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะโดยเฉพาะในวรรคหนึ่งและวรรคสองอ่ะมาดูกันค่ะในวรรคหนึ่งนะคะในวรรคหนึ่งใจความนะคะคือเดิมเนี่ยในหนึ่งสามหนึ่งวงเล็บสี่วรรคหนึ่งเนี่ย จะเป็นกรณีที่ว่าไม่ว่าจะเป็นการย้ายในท้องที่หรือย้ายอยู่ต่างย้ายไปต่างท้องที่นะเธอเธอต้องมีการไปแจ้งนะนะคะณสถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นะคะอ่ะ ในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยในวรรคหนึ่งเราจะต้องการ refer ถึงแค่กรณีที่นะคะเป็นการย้ายในท้องที่เท่านั้นอ่ากรณีย้ายในท้องที่นะคะคือแบ่งแยกออกมาเลยถ้าเกิดเป็นกรณีย้ายในท้องที่อ่าภายในท้องที่จะอยู่ที่วงเล็บสี่วรรคหนึ่งถ้าเกิดเป็นการย้ายต่างท้องที่จะเอามาไว้ที่วงเล็บสี่วรรคสองนะคะวงเล็บสี่วรรคหนึ่งค่ะบอกว่าอะไรนะคะกรณีผู้ประกอบการจดทะเบียนค่ะประสงค์จะย้ายสถานประกอบการนะคะอยู่ภายในท้องที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้อ่ะให้ผู้ประกอบการจดทะเบียนค่ะแจ้งการเปลี่ยนแปลงทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นนะคะอันนี้เหมือนเดิมค่ะก่อนวันย้ายสถานประกอบการไม่น้อยกว่าสิบห้าวันนะคะยื่นที่ไหนณสถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นะคะเพราะฉะนั้นแต่เดิมถ้าเกิดเขาเคยจดไว้ที่สทกทมสี่เขาก็ไปที่สทกทมสี่นะคะถ้าเกิดเขาเคยจดที่สส นะคะเขาก็ไปที่สสที่เขาเคยจดนะคะถ้าเกิดเขาเคยไปจดที่พยเขาก็ไปหาพยนะคะอย่างนี้นะคะสถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นะอ่ะต่อมาในวรรคสองค่ะกรณีผู้ประกอบการจดทะเบียนค่ะประสงค์จะย้ายสถานประกอบการไปอยู่ต่างท้องที่นะคะที่เคยจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้เนี่ยนะคะสิ่งที่ต้องทำคือคุณจะต้องไปแจ้งนะแจ้งอะไรแจ้งการย้ายและเปิดอ่ะแสดงว่าแจ้งครั้งเดียวนะแต่อะไรคะแจ้งย้ายและเปิดค่ะนะคะเมื่อไหร่ล่ะอ่าก่อนวันเปิดค่ะก่อนวันเปิดสถานประกอบการแห่งใหม่ไม่น้อยกว่าสิบห้าวัน นะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะไปขอรับใบทะเบียนนะคะ แล้วก็คืนใบทะเบียนเดิมนะคะ ขอรับใบใหม่คืนใบเดิมนะคะ โดยที่ให้ไปที่ไหน นะคะ ในวรรคนี้จะมีถ้อยคำที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นคือนะคะ โดยให้นะคะสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา นะคะสำนักงานสรรพากรพื้นที่นะคะ หรือกองบริหารภาษีธุรกิจขนาดใหญ่นั่นก็คือ โดยให้สส โดยให้สท หรือให้พยนะคะ เป็นหน่วยรับแบบแจ้งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแทนสถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นะคะ ถ้อยคำตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นการกำหนดเพราะอะไรคะ เพราะว่าในตัว แปดสิบห้าทับแปด ซึ่งถ้าเกิดเราดูกันไปเมื่อสักครู่ใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นการกำหนดว่าเวลาแจ้งย้ายออกอ่ะ คุณต้องไปแจ้งที่ไหนคะ ต้องไปแจ้งนะสถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้อ่ะแต่ทีนี้เราบอกว่าไม่เอาละ ไม่ให้ไปแจ้งที่เดิม ให้มาแจ้งที่ใหม่นะคะ ก็เลยมีการออกตัวประกาศอธิบดีฉบับนี้นะคะ โดยที่กำหนดให้นะคะ ตัวไม่ว่าจะเป็นสส สท หรือพยเนี่ยนะคะ เป็นหน่วยรับแบบนะคะ ก็คือหน่วยรับแบบแจ้งเนี่ย ก็คือพพศูนย์เก้าเนี่ย แทนสถานที่ที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นะคะ ในกรณีของการย้ายสถานประกอบการตรงนี้อ่ะอ่ะ ก็เพื่อให้มันล้อกับตัวกฎหมายตามมาตรา แปดสิบห้าทับแปด วรรคหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดคุณจะย้ายต่างท้องที่ คุณก็มาแจ้งครั้งเดียวเลย ย้ายและเปิดพร้อมกันที่ไหนที่ใหม่นะคะอ่ะ โดยที่เขาก็จะมีการ list ไว้ค่ะว่า เอ๊ะ เคสไหนบ้างนะที่จะต้องไปที่สส ไปสท หรือไปพย ดูยังไง ฉันจะต้องไปที่ไหนนะคะ ที่ใหม่ตรงนี้มีที่ไหนบ้างนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามกรณี กรณีแรกค่ะ กรณีที่สถานประกอบการแห่งใหม่เนี่ยตั้งอยู่ในเขตท้องที่กทมนะคะอ่ะ เขาก็บอกว่าให้ไปยื่นที่สทนะคะ หรือที่สส ในเขตท้องที่ที่สถานประกอบการแห่งใหม่นั้นตั้งอยู่นะคะอ่ะ อันนี้คือเคสแรกอยู่ในกรุงเทพนะคะ เคสที่สองค่ะ กรณีที่สถานประกอบการแห่งใหม่ตั้งอยู่นอกเขตท้องที่กทมนะคะอ่ะ เขาก็ให้ยื่นนะสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา ก็คือให้ยื่นที่สสนะคะ ในเขตท้องที่ที่สถานประกอบการแห่งใหม่เนี่ยตั้งอยู่นะคะอ่ะ เราก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไมถึงต้องไม่เหมือนกัน แสดงว่าถ้าเกิดฉันไปต่างจังหวัด ฉันไปยื่นที่สทไม่ได้ใช่ไหม นะคะอ่ะ ต้องไปสสอย่างเดียวหรือเปล่า คำตอบก็คือใช่นะคะ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่อยู่ในตั้งนอกเขตท้องที่กรุงเทพมหานครเนี่ย อันนี้ก็คือให้ยื่นนะสำนักงานพื้นที่สาขานะคะอ่ะ สสจะเป็นคนรับแบบนะคะ เนื่องจากว่ากรณีของต่างจังหวัดเนี่ย ทางมจ.เขาก็มองว่า จังหวัดมันใหญ่นะคะต่างจังหวัดเนี่ยแต่ละสธอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าโหบ้านอยู่นู่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ไปยื่นที่สสในในท้องที่ที่สถานประกอบการแห่งใหม่นั้นตั้งอยู่จะสะดวกกับผู้เสียภาษีมากกว่านะคะอ่ะแล้วต่อมาค่ะในกรณีที่สามคือกรณีที่เป็นผู้ประกอบการซึ่งเป็นลูกค้าของพยนะคะอันนี้ก็จะยื่นที่พย หรือจะไปยื่นผ่านสำนักงานสรรพากรพื้นที่นะคะหรือว่าจะไปยื่นที่สำนักงานพื้นที่สาขาในเขตท้องที่ที่สถานประกอบการแห่งใหม่ตั้งอยู่ก็ได้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานที่สามแห่งสามเคสนะอ่ะต่อมาในวรรคสามแล้วก็วรรคสี่นะคะ กรณีผู้ประกอบการจดทะเบียนค่ะตามวรรคหนึ่งอ่ะได้ย้ายสถานประกอบการนะคะไม่ว่าจะเป็นการย้ายไปอยู่ต่างท้องที่หรือในท้องที่นะคะอันนี้ถ้อยคำเหมือนเดิมให้สังเกตว่าตัดคำว่าตามวรรคหนึ่งออกนะคะที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดเลยนะอ่ะ ต่อมาวรรคสี่อันนี้เราก็มีการตัดคำว่าตามวรรคหนึ่งออกมาเหมือนกันนะคะตัดคำว่าตามวรรคหนึ่งหมายถึงออกแล้วเปลี่ยนมาเป็นคำว่าให้ถือนะคะให้ถือวันที่ย้ายหรือเปลี่ยนแปลงที่ตั้งเนี่ยนะคะตามความเป็นจริงเป็นวันย้ายสถานประกอบการนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับตัว ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่หนึ่งสามหนึ่ง อ่ะก็ออกมานะคะเป็นประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่สองห้าหกประกาศไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมหกแปดนะคะโดยที่ในกฎหมายเนี่ยเขาก็กำหนดไว้ว่าให้มีผลเริ่มบังคับใช้นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดเป็นต้นไปอ่ะซึ่งวันนี้ค่ะวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดเนี่ยก็คือเป็นเป็นดีเดย์นะคะเป็นวันที่กรมสรรพากรค่ะเริ่มใช้ระบบที่เรียกว่า ดี แวต and เอส บี ที นะคะเป็นวันแรกอ่าเปิดระบบเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดนะคะระบบนี้ค่ะจะไปอยู่ที่ไหนนะคะอาจจะมาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะจะเป็นไอคอนด้านล่างตรงนี้นะคะอ่าที่มีลูกศรสีแดงคือ ดี แวต and เอส บี ที นะคะอ่ะผู้ประกอบการค่ะสามารถที่จะคลิกเข้าไปเลยนะคะพอคลิกเข้าไปแล้วปุ๊บค่ะอ่ะถ้าเกิดเป็นกรณีของการย้ายนะคะก็สามารถที่จะไปกดในไอคอนที่เรียกว่าขอแก้ไขการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะอ่ะพอคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีให้เราเลือกว่าในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะอ่ะถ้าเกิดเป็นกรณีศูนย์เก้า ภคศูนย์เก้าก็จะมาคลิกตรงนี้แบบแจ้งการเปลี่ยนแปลงทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม นะคะ พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ เขาจะให้ผู้เสียภาษีต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ ถึงจะถึงจะไปต่อนะคะในระบบนี้ได้นะอ่ะในส่วนของเอ่อเรื่องของภพศูนย์เก้าตรงนี้นะคะ ก็มีการกรมสรรพากรเนี่ยก็มีการจัดทำคู่มือการใช้งานอ่ะว่าเวลาที่เราจะไปกรอกข้อมูลนะในภพศูนย์เก้าเนี่ยจะต้องบันทึกข้อมูลยังไง field ไหนต้องกรอกอะไรนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีผู้เสียภาษีมาถามว่าจะต้องทำยังไง อันนี้ก็แนะนำผู้เสียภาษีให้ไปดูในคู่มือการใช้งานได้เลยนะคะอ่ะสำหรับเนื้อหาที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็จะแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ